คารานไม่ลงไปข้างล่างเหรอ
ไม่อะฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันไม่อยากเข้าร่วมกันว่าบ้าอะไรนั่นแล้ว
งั้น
ฉันจะอยู่ที่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก
คารานฉันไม่รู้ไปอะไร ฉันคิดอะไรแปลกๆแล้วก็รู้สึกแปลกๆด้วยฉันไม่เข้าใจเลยอะ
อะไร มีอะไร
คารานมันแย่ไปหมดเลยฉันทำอะไรไม่ได้อะ ฉันทิ้งออฟฟิศแล้วก็กลับบ้านมา ฉันไม่รู้ตัวฉันเป็นอะไร
เพราะงานมันยากเหรอ
ไม่ใช่งานน่ะงานมันง่ายแต่ว่าฉันรู้สึกกลัวฉัน ประหม่าฉันรู้สึกแย่แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมด้วย โอ้ฉันไม่เคยรู้สึกอะไรอย่างนี้เลย ฉันคิดอะไรแปลกๆรู้สึกเหมือนเจอทางตันเหมือนอยู่ในเรือล่ม ยิ่งฉันพยายามที่จะดิ้นรน ฉันก็ยิ่งไม่พ้น ไม่รู้ทำไม ถึงรู้สึกแบบนี้ได้ ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ไม่เลยสักนิดเดียวอะคาราน ฉันรู้สึกแย่มากแย่มากจริงๆคาราน ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ใจเย็นนะ
คารานฉันไม่สบายใจ
รู้ไหมฉันคิดอะไรอยู่ ที่จริงแล้ว นายแต่งงานไปแล้ว นายก็เลยหมดหนทางไง ฟังนะคือ ฉันไม่อยากให้นายอยู่กับเชอรินไปตลอดนี่ ก็อย่าซะสิ
อย่าเหรอ อย่ามันไม่ง่ายหรอกนะ
แล้วมันยากตรงไหนล่ะ
หลายคนจะถามฉัน แล้วฉันก็ต้องขึ้นศาล มันยุ่งยากมาก รู้ไหมว่าการหย่ามันยุ่งแค่ไหนเนี่ย ผู้พิพากษาก็จะถามว่าทำไมถึงอยากหย่าเร็วขนาดนี้แล้วมีปัญหาอะไรทำไมต้องหย่า
เดี๋ยวฉันจะบอกเหตุผลเองนะฉันจะบอกเองว่าทำไม
ครับแม่
ริชาบลูก ลงมากินข้าวหน่อยสิจ๊ะ สามีกับภรรยาเนี่ยต้องกินข้าวพร้อมกันนะ จะได้สนิทกันมากขึ้น
แม่เราแต่งงานกันแล้วจะบังคับทำไมล่ะ
นี่ไม่ต้องขัดแม่เลยนะ รีบลงมาเลย แล้วก็พาคารานมาด้วยล่ะ
ลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
ถ้านายลงไปฉันจะ ลองคิดเรื่องหย่าดูนะ เราจะหาทางออก
งั้นฉันจะรีบไปทันทีเลย ไปสิเดี๋ยวฉันอาบน้ำก่อน
ฉันจะรอข้างล่าง
ไม่ ฉันไม่ยอมให้เธอหักหลัง คนบ้านลูตราอีกต่อไปแล้วล่ะนะ อย่ามาทำเป็นว่าสนใจเรื่องพิธีหรืออะไรพวกนี้เลย เชอรินเกมของเธอมันจบลงแล้วล่ะ
เธอกลับมาแล้วเหรอฉันขอกินข้าวก่อนได้ไหมเลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะนะ ถ้าเธอไปจากบ้านหลังนี้แล้ว เรานี่แหละที่จะสงบใจ แล้วก็บ้านลูตราด้วย
ไป เดินไป
ปีตา นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรหรอกคารีนาไอ้โจนี่จะอธิบายทุกอย่างเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มันคือใครกันล่ะ
ก็ถามเชอรีนสิรู้จักกันนี่
เชอริน นี่ใคร ฉันถามว่านี่ใครกัน
ริชาร์ดฉันไม่รู้จริงๆฉันไม่รู้จักเขาเลยนะ ไม่รู้จักกันเหรอ แต่ว่าฉันรู้จักดี ตอนที่เธอสั่งลักพาตัวฉันเนี่ย เธอสั่งไอ้นี่ไปลงมือจัดการฉันใช่ไหมมันคือคนของเธอมันตามเธอไปทุกๆที่ เธอไปซื้อชุดแต่งงานที่ร้านเดียวกันกับฉันหลังจากนั้นเธอก็จับฉันไปเป็นตัวประกันไอ้นี่มันทำงานทุกอย่างให้เธอใช่ไหมแน่นอนเธอรู้จักเขาดีเชอรีนเธอจะโกหกไปทำไม ริชาร์ด คนพวกนี้ไม่อยากให้เราจะต้องแต่งงานกันเลยตอนนี้เราต้องแต่งงานกันแล้วนะคนพวกนี้ก็เลยมาแต่งเรื่องใส่ร้ายฉันอะฉันไม่รู้จักไอ้นี่จริงๆนะ พอแล้วเชอรีน ฉันเห็นธาตุแท้ของเธอมานานแล้ว และบ้านดูต่อก็จะต้องรับรู้ด้วย
และคาราน เธอจะได้รู้นะ ว่าใครกันแน่ที่หักหลังเธอ และใครกันแน่ที่โดนหักหลัง และโดนยังไงด้วย
ไหนล่ะพูดออกมาสิบอกมาว่าแกทำไปทำไมเพราะอะไร พูดออกมา
คาราน เธออยากจะรู้สินะว่าทำไมฉันถึงมาที่งานแต่งงานไม่ทันน่ะฉันบอกเธอว่าแม่ฉันถูกลักพาตัวไป ไอ้หมอนี่มันลักพาตัวแม่ฉันไป เพราะว่าแม่ฉันเห็นเชอรีน กำลังจะแต่งงานกับใครก็ไม่รู้นะสิ
แต่ฉันไม่ยอมให้เชอรีนแต่งงาน ฉันไม่ยอม ฉันจับเชอรีนได้คาหนังคาเขาแล้วลากเชอรีนมาที่บ้านลูตราฉันอยากจะเปิดโปงว่าเชอรีนเป็นคนร้ายแต่ว่าเชอรีน เธอหนีไปได้แล้วฉันก็มาบ้านลูตรา ฉันคิดว่าฉันจะบอกทุกคน ว่าเชอรีนกำลังทำอะไรตอนนั้นแต่ฉันได้ยินว่าชิสตี้ประสบอุบัติเหตุฉันก็เลยทิ้งทุกอย่างแล้วก็รีบออกไป แล้วไอ้นี่มันยืนดักฉันอยู่หน้าบ้านลูตรามันบอกว่า มันเห็นชิสตี้โดนรถชนที่ไหนสักที่หนึ่งมันสามารถพาฉันไปหาชิสตี้ได้ฉันก็เลยยอมไปกับมัน ฉันนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปกับมันแต่มันกำลังลักพาตัวฉันซึ่งฉันก็ไม่รู้ตัวเลย
ฉันได้รับข้อความจากโทรศัพท์แม่ส่งมาบอกว่าแม่จะไปร่วมงานแต่งงานของลูกเพื่อนที่ต่างจังหวัด เชอรีนเป็นคนเอาโทรศัพท์แม่หนูส่งข้อความค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้ว่าแม่หนูถูกลักพาตัวไปนะสิ ไหนเธอบอกมาสิฮะ ว่าเธอทำแบบนั้นเพราะใครสั่งมา
เชอรีนจ้างผม ผมทำเพราะเชอรีนสั่งผมมา และตอนนั้น เชอรีนสั่งให้ผมฆ่าป้าซาร่าด้วย เหรอ
นั่นก็เพราะว่าฉันรู้ความจริงของเชอรีน แล้ววันนี้ทุกคนก็จะได้รู้ความจริงเหมือนกัน
กล้าดียังไง เธอกล้าดียังไงมาหักหลังเราเน่ะฉันเชื่อใจเธอฉันเชื่อใจเธอมากเลยนะเชอรีนเราเชื่อใจในตัวเธอมาตลอด ป้าเป็นคนพาแกเข้ามานี่ป้าให้แกได้แต่งงานกับริชับแต่ว่าแก หักหลังป้ากับทุกคนในบ้านหลังนี้แกหักหลังป้า แกหักหลังริชาบด้วย จำเอาไว้เลยนะเชอรีน ป้าไม่ทนคนที่มาหลอกลวงบ้านเราได้ยินหรือเปล่า
เธอว่ายังไงนะเธอบอกฉันว่ายังไง เธอว่าเธอจะฆ่าฉันใช่ไหม เธอบอกว่าเธอจะฆ่าลูกสาวของฉันเธอบอกว่าเธอจะฆ่าชิสตี้กับปีตา ก่อนที่สองคนนั้นจะได้แต่งงาน เธอพูดแบบนั้นใช่ไหม เธอคงรู้แล้วสินะ ว่าไม่ว่าคนเราจะโกหกมากแค่ไหน ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำ จะโกหกไปทำไมกันเนี่ยฉันไม่ได้โกหกเธอสิเป็นคนโกหก โจรนี่มันพูดความจริงออกมาแล้ว มันทำทุกอย่างเพราะว่าเธอเป็นคนจ้างมันแล้ววันนี้ทุกคนจะได้รู้ความจริงว่าเธอทำอะไรลงไปบ้าง และไม่ว่าเธอพยายามแค่ไหน เธอก็จะปิดบังความจริงไม่ได้เพราะฉันคนนี้ จะเป็นคนเปิดโปงเธอเอง
ป้าน่ะผิดเองล่ะที่พาแกเข้าบ้านหลังนี้มา แกจะแก้ไขความผิดของตัวเองป้าจะไล่แกออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้แหละ คอยดูก็แล้วกันนะ
ป้าคารีนาฟังหนูก่อนเถอะนะ ป้าคารีนาคะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเชอรีนจะเป็นคนแบบนี้ เชอรีนดูใสๆแต่ความจริงทำไมถึงเป็นคนที่ร้ายกาจแบบนี้นะ
ป้าคารีนาคะเชอรีน่ะอันตรายมากเลยนะอยู่ให้ห่างจากเธอเข้าไว้นะคะ
ชิสตี้พับให้ด้วยล่ะแล้วก็ใส่กระเป๋าเลยนะ
ป้าคารีนาหนูไม่พับให้เยนั่นหรอกยัดเข้าไปก็พอแล้วให้ไปพับเองสิไม่รู้เยนั่นน่ะหลอกใครมาแล้วบ้างเนะหนูไม่ชอบเอาซะเลย
ป้าไม่อยากจะเชื่อเลยนะเชอรีนทำแบบนี้กับเราได้ยังไงกันอะแล้วเชอรีนก็หลอกเราทุกคนเลยทำแบบนั้นได้ยังไงเชอรีนหลอกริชาร์ดมาตลอดเลย แค่ชื่อยังไม่อยากจะได้ยินเลยนะตอนนี้เนี่ย
นี่สามี อย่าแตะต้องเสื้อเชอรีนะ เอามานี่มา
ทำไม เธอหึงอย่างนั้นเหรอ อยากให้ฉันแตะต้องเสื้อผ้าเธอแค่นั้นเหรอ เสื้อผ้าเธอเนี่ยให้ฉันพับให้เลยไหมล่ะ
นี่ฉันบอกเลยนะหลังแต่งงานอ่ะอย่าคิดว่าฉันจะใส่สารีก็แล้วกันเฮ้ย้
โอ
เก็บให้หมดแล้วก็เอาลงไปข้างล่างด้วยนะ ที่จริงป้าเป็นคนพายายนั่นเข้ามาบ้านป้าจะไล่ยายนั่นออกไปเองเอากระเป๋ามานี่มาเอามาเลย เชอรินคงไม่ยอมออกไปง่ายๆหรอกนะ ป้าจะต้องลากออกไปเองนี่แหละคอยดู
เชอรีต้องเสร็จแน่นอน
เราชนะแล้ว yes
Yes มาเถอะเร็วเข้า
เธอไม่เคยเชื่อฉันตอนที่ฉันพูดความจริง หลังจากนี้เธอนะจะเชื่อฉันหรือยังล่ะ แม่ฉันโดนลักพาตัว ฉันหวังว่าเธอจะไม่หาว่าฉันแต่งเรื่องอีกนะ ไม่คารานฉันไม่ได้ทำผิดฉันต้องช่วยแม่ฉัน และเธอกล่าวหาฉันแบบนี้ และที่ทุกอย่างเกิดขึ้นน่ะ เธอหาว่าฉันโดนเชอรีนซื้อหาว่าฉันตกต่ำขนาดนั้น
ฉันไม่ผิดซะหน่อย สถานการณ์มันบังคับนี่ ฉันก็พูดไปตามความรู้สึก
ริชับ เธอจะเงียบทำไมเนี่ย ฉันขอแล้วนะเธอเป็นสามีฉันเธอต้องเชื่อใจภรรยาของตัวเองไม่ใช่เหรอ
พ่อ แม่ ทุกคนอาจคิดว่ามันแปลกแต่ว่า ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อทุกอย่างที่ปีตาพูดออกมา
ริชับเป็นอะไรไปเนี่ย ปิตาปิตาอยู่นั่น เราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแม่สามีของเรายังไม่ยอมช่วยเราเลย แม่คะ
ฉันเลยอยากจะตบหน้าเธอจริงๆเลยที่ทำแบบนี้
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ดูใสๆจะร้ายได้มากขนาดนี้ หลอกบ้านเราทั้งบ้าน ทำไมเป็นคนชั่วแบบนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ทำไมละอายบ้างเลยหรือยังไง ป้าคารีนา
เอากระเป๋าเธอไป แล้วไปจากบ้านหลังนี้ซะ ไม่งั้นฉันลากเธอออกไปอย่างแน่นอนเลย เอานี่ไป แล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้
ไม่ป้าคารีนา ป้าคะอย่าเลย
หุบปากแล้วก็ออกไป
ป้าคารีนาหนูขอละ
หุบปาก
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆคนพวกนี้โกหกจริงๆนะคะ ริชับขอละเชื่อฉันนะย่ากับแม่ ได้โปรดเชื่อฉันเถอะกริติกาฉันโดนใส่ร้ายจริงๆคนพวกนี้นะใส่ความฉันเชื่อใจฉันเถอะนะริชับได้โปรดละ
พอได้แล้วเชอริน พอกันทีเลิกทำตัวเป็นคนดีได้แล้ว เธอโดนเปิดโปงแล้วนะ มันหมดเวลาของเธอแล้วล่ะ คารานไม่ได้ไล่ฉันออกจากบ้านเมื่อวานเพราะฉันทำอะไรผิดไป เขาไล่ฉัน ออกจากบ้านเพราะเขารู้ว่าริชาร์ดน่ะโดนถูกหลอกยังไงล่ะฮะเชอรีนเข้าใจหรือเปล่าล่ะ เขารู้มาแต่แรกว่าเชอรีนเป็นคนชั่วอยู่แล้วคนที่ไม่มีศีลธรรมและเชอรีนจะต้องออกจากบ้านหลังนี้เข้าใจไหม คารานไม่ยอมให้เธอแต่งงานกับพี่ชายเขาแต่แรก คารันก็เลยมีเหตุผลที่จะโกรธขนาดนั้นแต่ว่าที่จริงตอนที่หนูรู้เรื่องเชอรีนหนูเป็นคนแรก ที่หนูน่ะ เดินไปบอกคาราเลยนะคะเขาเป็นคนแรกที่หนูบอกและเขาก็เห็นเขาเห็นทุกอย่างกับตาเลยละค่ะเขาเห็นและเขาก็รู้ว่าเชอรีนเป็นคนไม่ดีมากแค่ไหนอ่ะเขารู้ทุกอย่าง และหนูสัญญากับคารานว่าไม่ว่ายังไงจะไม่ให้เชอรีนแต่งงานกับริชาร์ดไม่ว่ายังไงก็ตามหนูก็พยายามมาโดยตลอดเวลาเลยแต่ว่าหนู มาถึงไม่ทันเวลา และคาราน อย่างที่ฉันบอกเธอนะฉันเอาหลักฐานมาที่นี่แล้ว แต่ว่าเชอรีนหยุดฉันเอาไว้ เชอรีนเอาวิดีโอที่ตัวเองจับแม่ฉันเอาไว้ให้ฉันดูก่อนที่ฉันจะได้ลงมือทำอะไร เชอรีนโทรสั่งลูกน้องให้ฆ่าแม่ฉันได้สบายเชอรีน ก็จับตัวฉันไปด้วยนะสิพาฉันไปขังในห้องที่ไหนก็ไม่รู้นะ ฉันหนีออกมาได้เพราะว่าฉันรู้ว่าฉันจะต้องเป็นคนช่วยแม่ฉันให้ได้ ฉันบอกคารานทุกๆอย่างเลย แต่ว่าเขาโกรธมาก โกรธจนไม่ฟังฉันเพราะฉันมาช่วยริชาไว้ไม่ทัน แต่ว่าคาราน สิ่งที่เมื่อวาน มันไม่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นวันนี้ ครอบครัวฉันกับฉัน เป็นห่วงบ้านลูตรามากเชอริน และไม่ว่ายังไงเราไม่ยอมให้เธอทำร้ายบ้านหลังนี้แน่
หุบปากเดี๋ยวนี้หุบปากไปเลยนะ เธอมันขี้โกหกมากปีตา เพราะฉันตัวคนเดียวไม่ได้หมายความว่าฉันจะยอมฟังเรื่องบ้าๆของเธอนะแล้วก็ฟังฉันให้ดีนะปีตา ฉันมีอะไรจะบอก ฉันไม่ยอมไปจากบ้านหลังนี้เพราะข้อกล่าวหาบ้าๆของเธอหรอกนะเข้าใจเอาไว้ด้วย แล้วแกนะแกโกหกทำไมฮะบอกทุกคนไปว่าแกโกหกแล้วก็พูดความจริงออกมาได้แล้วทำไมไม่ยอมพูดล่ะ พูดความจริงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะพูดออกมา
ปล่อย
ไม่
นี่เชอรินปล่อย
พูดความจริงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปล่อยก่อนเชอรินนี่พยานของเรา
ไม่
อย่า พยายามที่จะชักจูงพยานปล่อยเขาสิคุยดีๆสิ
พูดความจริงออกมาเถอะนะฉันขอละ ถือว่าฉันขอเธอก็แล้วกันอย่าโกหกเลยนะบอกความจริงกับทุกคนไปได้โปรดละฉันน่ะเพิ่งแต่งงานถ้าฉันโดนไล่ออกจากบ้านชีวิตฉันจะต้องพังแน่เลยฉันขอร้องละนะ ฉันไม่มีทางทนความอับอายได้แน่นอนนะ ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดจริงๆฉันโดนใส่ร้ายได้โปรดบอกความจริงไปเถอะนะ ฉันจะให้เงินเธอ2 เท่าเลยคนพวกนี้จ้างจะมาเท่าไหร่ฮะบอกมาสิขอละนะบอกความจริงฉันขอละ เธอไม่อยากจะให้ คนเป็นภรรยาอย่างฉันสาปเธอใช่ไหมเธอจะต้องมีเมียใช่ไหมฉะนั้นแล้วเธอต้องเข้าใจสิว่าครอบครัวแตกแยกมันเป็นยังไงบอกมาว่าใครจ้างเธอมาบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ได้โปรดละบอกมาใครเป็นคนจ้างเธอ บอกมาเถอะนะได้โปรดละ
เงียบเถอะนะเลิกแสดงละครได้แล้วมันหมดเวลาของเธอแล้ว
ปีตา ฉันขอเธอแล้วนะฉันรู้ว่าเธอไม่อยากให้ฉันกับริชาร์ดได้แต่งงานกัน แต่ว่าอย่ามาทำลายชีวิตรักของฉันเพราะความแค้นของเธอเลยนะ เธอน่ะเป็นผู้หญิงเธอไม่อยากจะทำร้ายผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น อย่าค่ะ ป้าจันกี ถ้าหนูเคยทำอะไรให้ป้าไม่พอใจได้โปรดให้อภัยหนูด้วยนะหนูขอละ หนูก็เหมือนลูกสาวคนหนึ่งได้โปรดอย่าทำร้ายหนูเลยหนูขอละนะคะได้โปรด ได้โปรดละ ริชับ ริชับฉันพูดความจริงนะ ได้โปรดเชื่อใจฉันเถอะฉันขอสาบานกับชีวิตเธอเลยฉันไม่ได้โกหกจริงๆฉันขอสาบานเลยนะตอนเข้าพิธีสาบานกับเธอเธอสาบานว่าจะปกป้องฉันนี่เชื่อฉันนะริชับฉันไม่ได้โกหกจริงๆนะ
ไม่ริชับอย่าไปเชื่อคนแบบนี้เลยนะคะ เชอรินโกหกเชอรินบีบน้ำตาจระเข้ทั้งนั้นน่ะ เธอรู้ว่าแผนตัวเองกำลังจะโดนเปิดโปงแล้วก็เลยทำอะไรแบบนี้ปลาเน่าตัวเดียวน่ะมันตายได้ทั้งบ่อเลยนะ
เชอรีนเป็นคนชั่ว แล้วตอนนี้ก็เป็นเมียนายด้วย นายตัดสินใจเองแล้วกันว่าจะเอายังไง